เมื่อบ้านมาก่อนนี่เนี่ย
ครับ
ตายยาก
บ่ตายง่ายหรอกครับ
เพราะ หมอลำแม่หมอลำสาวบ้านไอเอ็มแม่
พี่น้องครับเมื่อนี้มางาน
สาวผมไม่ยัง ถามหาเจ้าอยู่
บ่
แต่งงานลูกชายของเสี่ยออดนะครับ
ก็ยังบ่ายเอา
มานั่งอยู่โต๊ะนักร้องนะครับมิตรนักร้อง
ท่านได้มา
เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้พ่อครับนักร้องแต่ละคนครับ อันผู้กำลังทายอยู่นี่อันนี้
เทียมได้
สายันวันลุง อันนี้จักโอจักเอ
ครับเอครับผม
เอเอ
เอเอเอ เอ
เอาว่ากันร้องให้เขาเจ้าย่างออกไปนี่กลับมา
พี่น้องครับเอ โอ้อันนี้โอทั้งพี่เนาะโอทั้งพี่
ครับสวัสดีครับ
อันอันนี้คือเอกพลมุตการครับพี่น้องครับ สัญญาปลาคอนอ่า
มาตะวัดครับมาตะวัด
มาตะวัดมาไก่
อาศัยอยู่วัดอากูมือ
อันนี้มาตาอุบล
อันนี้อันนี้พี่เอกนะครับ
เออพี่เอก
อันนี้พี่องค์
เอ่อ
พี่องค์
อันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่น้องจำได้ปะครับ
เมีย ห่าวเมียห่าวเมียห่าว
เมียวหาวเมียวหาวเมียวหาว
ยาส่งครับ
ครับ
อันนี้คือจ่าส่งล็อกออนซอนครับพี่น้องครับ
แซ่บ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 
ว่าไอ้ปีนี้เจ้า
กินดองกินดอง
เจ้าล็อกก็เขา
กินดอง
เอาเจ้าขึ้นหนุ่มก็เขาอะ
เอา
ว่าเราอยากอายคน
คำคำมาเท่าเนี่ยบ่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 ก็เจ็บ
เออเข้ามาต่อโบโบก็เจ็บ
ว่าเราอยากอายคน
ครับพี่น้อง อันนี้ศิลปินน้อยครับน้องเฮง
สวัสดีครับ
เออ ห่วยมันนี่คืออ่างตะท้องตายมึงเถอะวะโอ้มึงยัง
โอ้ท้องเหลืองดีเลยวะ
เอา เอามีเพลงใหม่อย่างเนี้ยอ่า
เหลืองอุ้ยเลย
โอ้ตอนนี้มีเพลงใหม่อย่าง
อะไร
โอ้โอ้โอ้มีเพลงไงไม่ฝากบ่
อ่า มีเพลง อีสานเมืองมวลที่ปล่อยออกไปแล้วตอนนี้ห้าแสนวิวแล้วนะครับหนึ่งเดือนห้าแสนวิวนะครับฝากพี่น้องติดตามเด้อ
เออหาแสนวิวเอา เออ
แล้วก็ลงไปถึง
เออ
นะครับอ่าสิ้นเดือนนี้
เออ
ปล่อยผลงานเพลงเลือกเขาสาลา
เออเรื่องสละ
เลือกเขาสาลา
เรื่องเขาสละ
เรื่องเล่าสิเป็นจังไดฝากพี่น้องติดตามเป็นเพลงสนุกสนาน
เออ เออเป็นสนุกสนาน
ครับผมฝากพี่น้องติดตามมวนที่เราครับมวนที่เรา
เหมือนคือเก่าเหมือนเก่าครับ
ครับผม
นี่ครับคู่กันครับโอเอนะครับเอาพี่เอกมีอีหยังเพลงใหม่ปะ
เพลงใหม่มีอยู่แต่ว่าให้น้องเว้าแทนหักน้องคือเก่าให้น้องเว้าแทนครับ
ให้น้อง ให้ให้น้องแทนเออ
หาไก่คือเรา
หักไอ้คือเก่า หักไอ้คือเก่า
เพลงใหม่หักน้องคือเก่า
เฮ้ยเนาะอ่ะเราโทรศัพท์
สารพระมวล เพลงเอกพลอีสานพระมวล
เอาไอ้มีเพลงใหม่ฝากวะ
ตีหีบตีหีบตีหีบ
เพลงตีหีบ
เพลงตีหีบตีหีบ
ห่วยมันไปตาฟังเดี๋ย
อ้าวไม่ได้ฟังตัวนะ
เออ เพลงตีหีบเป็นนะ พี่น้องครับเอาไปสักนี่ละอืม ทางพุ่นรางวัลใหญ่เด้อพี่น้องครับรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ เออรางวัลใหญ่เออรางวัลใหญ่ไปใส่ผู้เจ้าภาพกันเลย มากินข้าวน้ำกันพี่น้องบัดที่นี่ครับ มากินข้าวน้ำกัน กลุ่มศิลปินเดี๋ยวจังน้อยสิญาไปหากลุ่มศิลปินผู้หญิงครับตอนนี้มีแต่ผู้ชายนั่งอยู่น้ำกัน อ่ามีแต่ผู้ชายครับสายันวันรุ่งครับโอเอนะครับจ่ายส่งโลกออนซอนเอกพลมนตราการนะครับพี่น้องเอาไว้สำนีก่อนเดี๋ยวสิเลาะไปเบิ้ง โต๊ะนักร้องผู้หญิงมีผู้ใดเนี่ย เวทีอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง